ครับ ระดับความกลัวนั้นมันผิดปกติไหมล่ะฮะ
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมา
ไม่รู้สิแต่ผมกลัวมากอะความกลัวตอนที่ผมเข้าไปบีบคอคุณน่ะมันไม่ธรรมดาเลยรู้ไหมทำไม
ภาษาอังกฤษกับเพลง สั้นๆหนึ่งเพลงนะคะ เริ่มเลย โอเค
เพราะนายไม่ทำแต่ฉันทำฉันอยู่ในหัวของนาย
Hello, hello, hello,
ซึ่งมีจิต
hello, how do you do?
ตอนนี้สิ่งที่นายต้องทำก็คือโอเคไปได้แล้ว
I'm glad to be with you and you and you and you la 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 ต่อไปเราจะมาพูดประโยคกันนะคะ
ไปเร็ว
ประโยคที่หนึ่ง Good morning, my name is กรณกิจค่ะประโยคที่สอง
ขอโทษที่ผมแสดง นายได้บท เรียนแล้ว
I am 8 years old.
สิ่งที่นายกลัวไม่มีอำนาจเหนือนาย
ประโยคที่สาม
ความ กลัว
I come from American school.
ที่มีอำนาจ
Today I like to talk about a beautiful life.
เดี๋ยว พูดว่า โบกรา
I am happy when I go to school. I like banana.
คุณไม่ได้ทำงานให้เดอะวิจริง
I like orange juice.
แค่งานหน้าฉาก
I love father and mother.
กัสบอกว่าคุณเปิดโรงเรียน สอนเต้น
Thank you very much.
นั่นก็แค่งานหน้าฉากใช่ไหม
วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ
เปล่า ฉันเปิดจริงๆและ
ขอบคุณค่ะ
ฉันชอบเต้นรำ
บ๊ายบาย
แล้วคุณมาปฏิบัติภารกิจที่นี่
บ๊ายบายนะคะ พบกับวิดีโอใหม่ได้นะคะกับ
ถึงเวลาจะบอก
น้องกอข้าวแสนน่ารัก
ที่คุณพูดเมื่อกี้มันแปลว่าในตัวผมใช่ไหม
โอเค บ๊ายบา
ความเป็นเจไดอยู่
ย
โรงเรียนเพิ่งจะรู้ว่าใครเป็นพวกเรา เคยรู้สึกไหมว่าตัว